เห็นดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ก็ขนหัวลุกแล้วนะครับ เอเชียเช้านี้เองก็ตอบรับเชิงลบด้วย ของเราก่อนหน้านี้หลายวันมันขยับปรับฐานขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะ แนวโน้มมันจะลงแรงไหมครับสำหรับวันนี้
โอเคนะครับผมเชื่อว่าในจังหวะที่ ที่ก่อนหน้าเนี่ยนะฮะตัวตัวดัชนีของบ้านเราที่ปรับตัวขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆโบรกนะรวมถึงทางกรุงศรีของเราอ่ะเอามาเตือนนะเตือนนักลงทุนอยู่แล้วนะฮะว่า
อืม
ราคาหุ้นมันขึ้นมาค่อนข้างเร็วนะฮะแล้วก็แรงในช่วงที่ผ่านมานะครับก็พยายามให้มีการปรับพอร์ตลงไปนะฮะคือลดพอร์ตลงไปบ้างนะก็ผมมองว่าจังหวะวันนี้เนี่ยที่ดาวโจนส์ลงมารวมถึงตลาดหุ้นรอบบ้านเนี่ยมีการ
อืม
ปรับตัวลงมาหลังจากตกใจในเรื่องของตัวเลข ซี พี ไอ นะครับเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยออกมาสูงกว่าคาดนะฮะแล้วก็มองว่าทางเฟดเนี่ยน่าจะต้องมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะฮะ ในช่วงการประชุมวันที่ ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ในช่วงสัปดาห์หน้านะฮะจากเดิมเนี่ยเขามองว่า
อืม
ศูนย์จุดเจ็ดห้า น่าจะขยับมาที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลย
อืม
อืม
ตกใจในจุดนี้
ครับ
นะครับ ผมมองว่าการย่อลงมารอบนี้ผมยังมองเป็นจังหวะในการเข้าซื้อเล่น rebound ได้นะครับตั้ง
อืม
อืม
ทุนให้ตั้งสติดีๆนะครับคือ
ครับ
เรายังมองว่าตัว ทิศทางของเงินเฟ้อเนี่ย ผ่านจุด peak ไปแล้วนะครับเพราะว่าตัวเงินเฟ้อจริงๆมันลงแต่มันลงไม่เยอะเท่าที่ทาง
อืม ครับ
consensus มองกันไว้แค่นั้นเองนะจริงๆต้องบอกมัน
อืม
sentiment ที่ดีแต่
ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยตลาดตอบรับบวกมามาสักพักหนึ่งมาประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะวิ่งขึ้นมาแรงๆทั้งทั้งฝั่งเอเชียทั้งดาวโจนส์รวมถึงของบ้านเราด้วย
อืม ครับ
นะทีนี้ผมมองว่าเป็นจังหวะของการพักฐานลงมาแค่นั้นเอง
อืม
นะฮะยังไม่ได้มองว่ามันจะลงไปแรงๆจบรอบขาขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
อืม
นะครับเพราะนั้นก็ อยากเตือนนักลงทุนนะวันนี้โอเคแหละลงมาแบบตกใจตกใจแบบงงๆนะฮะแต่ว่าตั้งสตินะฮะแล้วก็หาหุ้นดีๆมี
อืม อืม
story นะฮะในการเข้าซื้อเล่น rebound ได้นะครับ
อืมอืม
อืม มองถึงรอบการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อในรอบถัดๆไปคุณชัยยศครับ คือเมื่อสักครู่เราก็พูดคุยกันถึงทฤษฎีที่ว่าไอ้เงินเฟ้อเนี่ยมันเริ่มขึ้นมาแรงๆคือช่วงปลายปีที่แล้ว ฉะนั้นถ้าเทียบตัวเลขที่ออกมาปีนี้กับปีฐานคือปีที่แล้วเนี่ยเราน่าจะได้เริ่มเห็นสัญญาณของการชะลอตัวไหมครับตั้งแต่ช่วงปลายปีนี้เป็นต้นไป
ครับ ครับผมครับผมก็ทางกรุงศรีเรามองคล้ายๆกันนะฮะคือเรามองว่าปีนี้เนี่ยน่าจะผ่านพีคแล้ว
อืม อืม
นะฮะแล้วตัวเลขเงินเฟ้อน่ะน่าจะมีการชะลอตัวลงแบบชัดเจนนะฮะตั้งแต่ช่วงประมาณต้นปีหน้าเป็นต้นไปนะสาเหตุที่ที่เราบอกว่าเอ๊ะทำไมเงินเฟ้อออกมาเมื่อคืนนี้ทุกคนตกใจทำไมเรามาบอกว่ามัน
อืม อ่า
อืม
มองแล้วดีนะก็ก็อย่างที่บอกไปว่า
อืม
ซี พี ไอ มันลงแล้วนะมันลงมาประมาณสามเดือนติดกันแล้วอ่านะครับเพราะนั้นมันเป็นข่าวดีแต่ว่ามันยังไม่ได้ลง
ครับ อืมอืม
เหมือนกับเฟดตั้งความหวังเอาไว้นะฮะทุกพอออกมาแบบนี้ทุกคนผิดหวังนะฮะแล้วช่วงก่อนหน้านี้พวกหุ้นพวกสินทรัพย์สิ่งต่างๆมันมีการเก็งกำไรในจุดนี้เข้ามาพอมันผิดหวังปุ๊บมันก็มีแรงขายเข้ามาแค่นั้นเอง
อืมครับ อืม อืม
นะฮะแต่ว่าถ้ามองภาพยาวๆนะฮะตอนนี้เงินเฟ้อชะลอตัวลงแล้วนะซึ่งเรามองว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยตลาดหุ้นบ้านเราน่าจะยังอยู่ในขาขึ้นได้นะครับ
อืม ครับ อืม อืมครับครับเอ๊ะคุณชยศครับดูก่อนนะเนี่ยเขาดูเหมือนกับว่าเอ่อ นักลงทุนทั่วไปก็ยังมองว่าเอ๊ะการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยรอบที่จะประกาศในสัปดาห์หน้านี้อาจจะขึ้นแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แต่พอเงินเฟ้อออกมาแบบนี้มันมองไปถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยความต่างระหว่าง ศูนย์จุดเจ็ดห้า กับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกับตลาดมันจะต่างกันเยอะไหมฮะ
จริงๆต้องบอกว่า sentiment ตลาดต่างกันพอสมควรนะครับเพราะว่าการขยับดอกเบี้ยแบบนี้ทำให้ต้นทุนหรือว่าตัวง่ายๆคือดูที่ตัว
อือฮึครับ
bond yield สหรัฐเนี่ยมันขึ้นพอต้นทุนขึ้นเนี่ยมันแน่นอนมันก็ส่งผลกับพวกกำไรสุทธิของพวกบริษัทจดทะเบียนของเขาเพราะว่าต้นทุนการเงินของเขาเพิ่มขึ้นนะแน่นอนตรงนี้เป็นลบ
อืม อือฮึ ครับ
นะเพียงแต่ว่า ของบ้านเราต้องบอกว่าเรามีมุมมองทางด้าน จี ดี พี แตกต่างจากตลาดฝั่งสหรัฐฝั่งยุโรปประมาณหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าของเขาเนี่ย ในช่วงโควิดเนี่ยเขามีการอัดฉีด คิว อี รวมถึงตัวทำ คิว อาร์ ตัวตัว balance sheet ของเขาเนี่ย
อือฮึ
ป่องขึ้น
ครับ
แต่ของบ้านเราเนี่ยไม่ได้ทำแบบนั้น
อืม
นะทำให้ จี ดี พี ของเขาเนี่ยในช่วงสองปีก่อนเนี่ยมันเบ่งมากนะมันโตมากแต่ของบ้านเราเนี่ยตอนโควิดเนี่ยเรียกว่าติดลบกันเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าตอนนี้เราเปิดประเทศแล้วนะเพราะฉะนั้น
อืม อือฮึ
จี ดี พี บ้านเราปีนี้เนี่ยจะดีขึ้นแต่ของข้างเขาเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
จะ drop ลงนะ
อืม
อืม
ครับมันเลยก็อย่างที่เราบอกไปว่าเรายังมองการย่อลงรอบนี้เป็นการพักฐานนะไม่ได้แบบเป็นจังหวะของการแบบโอ้โหลงไปแรงๆ
อืม อืม อืม
จนแบบหมดรอบขาขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะส่วนเรื่องดอกเบี้ยที่ขึ้นแน่นอนฮะ
อือฮึ
เมื่อวานนี้เราเห็นแล้วว่า
อือฮึ
พอขยับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ sentiment ตลาดดูไม่ดี
อืม อา
นะแต่การดูไม่ดีแบบนั้นเรามองเป็นจังหวะนะฮะในการ
อืม
อืม
ทยอยซื้อเล่น rebound ได้นะครับ
อืม
โอเค ฉะนั้นเดี๋ยวเราพุ่งเป้าไปเลยคุณชยศครับ เอาที่อาจจะต้องเฝ้าระวังในช่วงสั้นๆ ว่ามีโอกาสจะถูกขายออกมาหนักๆก่อน แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่น่าจะซื้อดักเพื่อรอการ rebound ได้ มองอย่างไรครับ
โอเคก็กลุ่มที่เรามองว่าน่าจะมีแรงขายเข้ามาก่อนก็แล้วกันนะกลุ่มนี้แน่นอนนะพอดอกเบี้ยขยับขึ้นแบบนี้เนี่ยไฟแนนซ์โดนก่อนเลยแน่นอนนะต้นทุนการเงินเข้ามาก่อนเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่นักลงทุนอาจจะต้องระมัดระวังนะรวมถึงกลุ่มหุ้นที่มีหนี้เยอะๆนะ
อืม ครับอือฮึ
ดีอี
อือฮึ
เยอะๆอย่างเงี้ยนะฮะนักลงทุนอาจจะต้องระมัดระวัง
ครับ
อืม
ในในในจุดนี้นะครับเพราะว่าแน่นอนการ
ครับ
ดี อี แบบนี้เพิ่มเอ่อ ดี อี สูง
อือฮึ
ดอกเบี้ยขยับขึ้นเพราะฉะนั้นการจะ lower ในส่วนของตัวหนี้ตัวหุ้นกู้หรือว่าการที่จะไปกู้เข้ามาใหม่เนี่ย
ครับ อือฮึ
ดอกเบี้ยมันแพงขึ้นแน่นอน
อืมครับ
นะครับฝั่งนี้จะเป็นลบนะฮะ
อือฮึ
ฝั่งที่เป็นบวกเนี่ยที่เรามองว่าเป็นบวกแน่นอนในส่วนของขยับดอกเบี้ยขึ้นกลุ่มแบงก์จะได้ประโยชน์
อืมฮึ
นะฮะแต่ตรงนี้เนี่ยกลุ่มแบงก์จะได้ประโยชน์เมื่อ
อืมครับ
จี ดี พี มันต้องขยับขึ้นด้วยซึ่งตอนนี้ของเราเนี่ยมันเป็นออกมาในรูปแบบนั้นก็คือ
อืม
จี ดี พี บ้านเรามองดีขึ้น
ครับ
แล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยเริ่มเริ่มขยับจริงๆต้องบอกว่ากนง.ขยับแต่แบงก์
อือฮึ
พาณิชย์ยังไม่ได้ขยับนะฮะตอนนี้
อืม
ครับ
ยังไม่ได้ขยับนะฮะยังคงอยู่นะครับเพราะนั้นเนี่ยเรามองว่าน่าจะเป็นบวกกับกลุ่มธนาคารด้วย
อือฮึครับ
นะครับ
อาครับ
โอเคฉะนั้นที่เป็นโอกาสนี่ <laughs> น่าจะมีแบงค์แค่กลุ่มเดียวถูกไหมฮะ
อ่าถ้าถ้าสำหรับวันนี้เนี่ยเราเรามองอย่างนี้นะครับคือเรามองว่า
ครับ
อ่าคงต้องเลือกหุ้นในส่วนที่เป็น defensive หรือในกลุ่มที่มีปัจจัยบวกเฉพาะตัว
อือฮึ
อ่า
นะฮะอย่างปัจจัยบวกเฉพาะตัวเนี่ยเราเลือกเป็นในส่วนของตัว
อืมครับ
Precious Shipping
อืม
นะครับเพราะว่า
อะฮะ
ค่าระวังเรืออ่าเด้งขึ้นมา สองสาม วันนะฮะแล้วก็เมื่อคืนนี้เด้งมาประมาณร้อย
อือฮึ ครับ
ร้อยห้าสิบกว่าจุดนะครับผมจำไม่ได้อ่าห้าร้อยห้าสอง
อืม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรามองว่าเป็นบวกเฉพาะตัวเขาตัวนี้สามารถที่จะมองจังหวะของการเข้าเก็งกำไรได้นะฮะ
อืม อือฮึ
ราคาพื้นฐานของตัว Precious เนี่ยทางกรุงศรีให้ไว้ที่ ยี่สิบเอ็ด บาท
อือฮึครับ
นะฮะส่วนหุ้น Defensive เนี่ยอีกอีกตัวหนึ่งนะฮะเรามองเป็นตัว บี ที เอส
อืมบี
นะฮะก็ตัวนี้เนี่ย
ที เอส ครับ
เรื่องคดีความอ่าเอานี้ก็
อือฮึ ครับ
อ่าได้ชนะคดีออกมาก็ได้ไปประมาณสักหมื่นกว่าล้านนะฮะ
อืม
อืมครับ
แล้วก็มีเรื่องของการ ร่วมทุนร่วมบริษัทกันนะสามบริษัทเข้าไป
ครับ
ในส่วนของการบริหารจัดการในส่วนของสนามบินอู่ตะเภานะฮะซึ่งตรงนั้นเนี่ยยังไม่ได้นะแต่ว่า
อือฮึ อืม ครับ
ก็มีเป็นโอกาสของเขาก็แล้วกันนะส่วนการเปิดเมืองแน่นอนนะฮะตอนนี้
อืม ครับ
traffic นะฝนตกเยอะแบบนี้แน่นอนบริการใช้บริการ
อือฮึ
บี ที เอส กันแน่นแน่นอนนะฮะเราก็มองว่าตรงนี้น่าจะเป็น
อืมครับ
catalyst ให้กับทาง บี ที เอส ด้วยนะครับตรงนี้ราคาพื้นฐานเนี่ยเราให้ไว้ที่
อืมครับ
สิบเอ็ดบาทสามสิบ นะครับ
อืมนะครับเอ๊ะดูแล้วกลุ่มประกันพอได้ไหมครับเก็งกำไรสั้น
กลุ่มประกันพอได้กลุ่มประกันพอได้นะฮะก็คือเรื่องของตัวดอกเบี้ยตัว
ๆอือฮึครับ
bond yield แต่ถามว่าตรงไหมไม่ได้ตรงมากต้องบอกแบบ
อือฮึ อืม
อืม
นี้นะฮะ
ครับ
มันขึ้นอยู่กับว่า กลุ่มประกันพวกนี้เนี่ย
ครับ
เข้าไปลงทุนจุดไหนอีกอย่างหนึ่งตรงนี้ที่ผมเป็นห่วงในส่วนของกลุ่มประกันนะฮะ
อือฮึ ครับ
ก็คือในส่วนของน้ำท่วมคือตอนนี้เราเห็นเรื่องของตัวรถที่โดนน้ำท่วมเยอะมากๆนะในในส่วนของหลายๆที่เลยเราก็ไม่รู้ว่าตรงนี้มันการเคลมประกันตรงนี้มันจะมีบริษัทไหนอะไรยังไงที่
อืมครับ อืม ครับ อือฮึ
อ๋อ
กระทบตรงจุดนี้นะเพราะฉะนั้นเรามาระวังในจุดนี้ด้วยนะครับ
อืม อืม ครับ